วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่ สวัสดีครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะพาพี่พาน้องไปสอบถาม พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดนานะครับผม ว่าปีนี้เฮ็ดนาผลผลิตจะเป็นแบบใดนะครับผมคุ้มกับการลงทุนคุ้มกับค่าปุ๋ยบ่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาพี่พาน้องไปสอบถามพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดนากันครับผมพี่น้องครับครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ครับผม
นาเฮาเป็นจังไดครับผมเฮ็ดเรียบร้อยมาเบิดแล้วบ่ครับ
ก็นี่ละก็เพิ่งเกี่ยวเข้ามาเมื่อวานนี่
ครับผมนาเฮามีจักไร่ครับผม
ครับ นาประมาณหกไร่ครับ
หกไร่นะครับผมปีนี้กับปีกายนี่ปีใดดีกว่ากันเนาะ
ครับ คิดว่า คิดว่าปีนี้มันก็หญ้ามันหลายเนาะ
โอ
สู้ปี้กายบ่ได้ดอก
สูปีกายบ่ได้บ่ครับ
สู้ปีกายบ่ได้
ปุ๋ยปุ๋ยเฮาเบิดจักสอบแล้วครับ
มันบ่ได้หว่านปุ๋ยหลายนะหมดหมดแค่สี่สอบ
อ๋อครับ
หกไร่
รถรถเกี่ยวเฮาไร่ละ
ไร่ละเจ็ดร้อยบาท
อ๋อบวกลบคูณหารแล้วมันคุ้มบ่ครับ
โอ้ยแต่จังเขาราคาเขาปีนี้มันก็บ่คุ้มแหละ <laughs> ราคาเขาถูก
อืมล่ะ
เออราคาเขามันถูก
ครับผมแล้วให้รัฐบาลมันช่วยจั่งแหน่เนาะ
โอ้ยก็อยากให้ช่วยเนาะช่วยราคาเขาแหล้วอยากผลักดันราคาเขามันสูงขึ้นจังซี่นะ อันนี้ชาวนาบ่ไหวละชาวนาปุ๋ยค่าปุ๋ยแพงปุ๋ยปีนี้ก็แพงเนาะแม่นบ่
อืม อืม ครับผม
เออปุ๋ยปีนี้ก็แพง
ให้
ธรรมดา
ให้เพิ่นช่วยราคาข้าวขึ้นมาจักหน่อยนะครับเนาะ
ช่วยราคาเขา ผลักดันให้มันสูงกว่านี้เนี่ย
เออครับ
มันบ่คุ้มบ่คุ้มกับค่าปุ๋ยกับค่าแรงงานเรา ค่าไถเราก็เริ่มตั้งแต่พุ่นเนาะแต่ไถไร่ไถนามาแม่นบ่ล่ะ เออนั่นล่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
มันบ่สมดุลกันนะ ข้าวกิโลห้าบาทปุ๋ยกิโลหนึ่งว่ามันยี่สิบบาทหรือจักบาท มันเลยแพงบ่สมดุลกัน เลยบ่กล้าซื้อปุ๋ยใส่
สอบสอบเกือบพันพุ่นน่ะเนาะวีก็ได้
บ่กล้าซื้อปุ๋ยใส่เขาเลย คันข้าวแพงนี่ แพงบ่ได้บ่กล้าซื้อเด้ อันนี้ข้าวถูกบัดนี้ปุ๋ยแพงบัดนี้ มันบ่สมดุลกัน
เพราะว่ามีนาเฮ็ดไปซื่อติ
แม่นคันคันแม่นว่าบ่นั่นบ่เฮ็ดเลยก็ได้นาน ซื้อกินบ่เบิดเบิดบ่เบิดหลายส่ำเราเฮ็ด
พ่อนามีจักไร่ครับ
สิบสามไร
สิบสามไร่เอาขึ้นมาเบิดแล้วบ่ครับผม
หมดแล้วหมดแล้ว
ปีนี้กับปีกายอันไหนงามกว่ากันพ่อ
นี่นี่งาม
ปีนี้ไข่กวนบ่ครับผม
ให้กลัวอยู่
โอ้ปุ๋ยเบิดหลายปานใด
ปุ๋ยหมดสิบถุง
อื ปุ๋ยเบิดสิบถุงถุงละเท่าใด
ถุงละแปดร้อยแล้ว
แปดร้อยถึงเก้าร้อยบาท
ก็ถุงก็ร้อยบาท
หักลบแล้วเป็นจั่งใดพ่อ
โอ้ยก็ลุกขึ้นมาตาย <laughs> ราคา
อืมพอมีนาเฮ็ดไปซื่อ
อืมเฮ็ดไปซื่อๆราคาถูกโพด
อืม
เจ้าก็แปดบาทนึงไหม
อืมอยากให้ ทางนั้นเพิ่นช่วยจั่งใดแหน่พ่อ
มันเป็นซอยว่าให้เขามีราคาจักหน่อยก็ได้ขึ้นไปแน่สนองเพราะว่าเออดีกว่านี้อยู่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณสอบถามสวัสดีครับ อ่าข้าวเราขึ้นมาเบิดแล้วบ่ครับ
ยังครับยังยังเดี๋ยวนี่แหละอีกประมาณอุ้มกว่าๆนี่แหละเดี๋ยวเราขึ้นแล้วครับ
อ๋อ ปีนี้กับปีกายนี่เป็นไงครับ
โอ้ปีนี้ก็ไคแหน่อยู่ดอกน้ำน้ำบ่ท่วม <laughs> ก็
อ๋อ ค่าปุ๋ยเราหักค่าปุ๋ยหักค่ารถ
ก็ที่เหลือพอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะที่เหลือเราก็เออคือว่าเนาะมัน
อ๋อ ให้ได้ให้ได้กำไรก็คือ
บ้านเรามันก็คือว่าเนาะมันบ่มีก็เอาไปขายแหน่น่ะพอได้แก๊ส
ครับมันโลละจักบาทบุครับเดี๋ยวนี้
วันนี้บ่รู้ข้าว มันโลละ เจ็ดบาทบ่ฮอดบ่
อืมบวก
เจ็ดแปดบาทบ่บ่รู้คือกันแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เอาไปขายบ่เอาเฮ็ดไว้ไว้กิน
บวกบวกบวกลบคูณหารแล้วก็สิบ่เป็นตานั่นดอกติครับ
แม่นแม่นแม่นบ่บ่บ่
อยากให้รัฐบาลเพิ่นมาช่วยจั่งใดแหน่ครับ
มัน รัฐบาลก็ ก็คือว่าต้องเบิ่งเบิ่งต้องดูแลให้ชาวนาเนาะพูดคันเว้าแล้วก็คือชาวนาเราก็ต้อง ต้องดูแลหน่อยต้อง
เพิ่มราคาขึ้นมา
ช่วยแม่นเพิ่มราคาช่วยช่วยชาวนาแหน่ชาวนาก็ ส่ำเฮ็ดนาส่ำซื้อข้าวกินเนาะก็เว้าแล้วก็
อืมค่าปุ๋ยก็แพงค่ารถค่าเกี่ยวอีก
แม่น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  ก็ ลำบากอยู่ลำบากอยู่ชาวนานี่คือว่าลำบากอยู่ของอาชีพนี้ลำบาก
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับผมข้าวเราเรียบร้อยเบิดแล้วบ่ครับ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อกับปีกายนี่เป็นไงครับผม
ร้อยเมื่อคืนนี้ครับ ไคก็ ไคกว่าปีกายอยู่ครับ
อ๋ออ่าปุ๋ยเราใส่หลายปานใดเนาะครับผม
ปุ๋ยก็แพง
อืมค่าเกี่ยว
เบิด ไปสามถุง
อืม
ปุ๋ยสามถุงครับ
นาเราจักไร่ครับผม
สี่ครับผม
อ่าสี่ไร่ เป็นไงครับกับอ่าค่าปุ๋ยค่ารถแล้ว
โอ้ บ่ไหวครับ
ให้รัฐบาลเพิ่นช่วยแหน่นะครับ
เออ ช่วยราคาข้าวแหน่ครับผม
อยากได้จักบาทครับ
ประกันจักสิบห้าก็พอแล้วครับ
อืม
สิบห้าก็พออยู่พอกินครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ข้าวหกไร่
ข้าวหกไร่ ข้าวงามบ่ครับปีนี้กับปีกาย
ก็ส่ำส่ำปีกายนี่ล่ะ
อ๋อปุ๋ยเราเบิดหลายบ่
สามถุง
เป็นตาคุ้มบ่ครับผมกับการลงทุนไป
ข้าวถูกปานนี้มันสิคุ้มบ่ล่ะ <laughs> บ่คือดอก
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมข้าวเราจักไร่ครับผมนะ
น้านี่ข้าวเหนียวสิบสามไร่ค่ะ
อ๋อข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าน้าน้องเหยียดตากไว้ทางพุ่นละค่ะประมาณสี่ห้าไร่นี่ละค่ะ
อ๋อปีนี้กับปีกายนี่ได้งามกว่ากันครับผม
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ข้าวงามกว่าปีกายอยู่ค่ะ
อ๋อปุ๋ยเรา
สองรถดำย้ายว่า
ปี ปุ๋ยเราเบิดหลายปานใด
อุ้ยเบิดจักสอบแม่ สิบสอบจ้า
อ๋อ
ค่าจ้างเกี่ยวก็เป็นหมื่นนี่
อืม บวกลบคูณหารแล้วปีนี้ คุ้มค่าบ่ครับ
บ่ บ่คุ้มค่าดอกค่ะ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเนาะชาวนาค่ะ
อืม อยากอยากอยาก
ค่ะ อาชีพชาวนาก็ต้องทำนาค่ะ
อยากให้ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยจั่งใดแหน่ครับผม
ก็อยากให้ราคาข้าวมีราคากว่านี้ล่ะค่ะ ให้มันคุ้มค่ากับค่าปุ๋ยค่าแรงแหน่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นจั่งใดน้อ
ข้าวเจ้าห้าไร่ข้าวเหนียวห้าไร่ครับผม
อ๋อปีนี้กับปีกายเราอันใดงามกว่ากันน้อ
เอ่อ ปีนี้อาจสิหลุบนะครับ เพราะว่ามันแล้งนะครับ
อืม อืม
แล้งคัก ข้าวหว่านลงดินนี่บ่มีฝนมาเลยนะครับ
ปุ๋ย อืม
ก็มีมาบ่กี่ช่วงนะครับ แล้วมาว่างหั้นก็มาแบบบ่เต็มที่ครับ
อืม
แต่ว่าข้าวหั้นบ่อิ่มน้ำเนาะ
อืม
ครับ อยากให้ช่วยทางภาคอีสานจักหน่อยครับผม ให้ข้าวเป็นค่ากว่านี้ครับผม ลงทุนเป็นหมื่นสองหมื่นนี่ข้าวบ่เป็นค่าโลละห้าบาทครับ บ่คุ้มค่าครับผม
ครับผม
ก็เลยอยากให้ทางรัฐบาลช่วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับผม นาเรามีจักไร่ครับ
ครับ มีอยู่แปดเก้าไร่นี่แหละครับ
แปดเก้าไร่ครับผมปีนี้กับปีกายนี่อันไหนงามกว่ากันข้าวเรา
ปีนี้ก็สิได้แหน่อยู่แต่ก็บ่ขายหรอกครับ
อ๋อ
ราคาข้าวมันถูก
อ๋อ
เอาไว้ได้
ปุ๋ย
กินนี่ล่ะ ปุ๋ยแพงคัก น้ำมันก็แพง มีแต่แนวแพงแพงเนาะ
อืมอยากให้รัฐบาลเพิ่นช่วยจั่งใด
อยากให้ช่วยก็จั่งเห็นล่ะ ราคาข้าวก็จั่งเห็นก็บ่กล้าเอาไปขาย เสียดายข้าว เอาไว้อยู่ไว้กินนี่ล่ะ
อยากให้ได้ราคากว่านี้เนาะ
แต่ก็ ค่ารถเกี่ยวก็ต้องขายคือเก่าล่ะ มาให้รถเกี่ยวครับ
อืม
จั่งใดดีเนาะ ข้าวมันถูก
ข้าวมันถูกอยากให้อันนั้นเพิ่นช่วยจั่งใดแหน่
อยากให้เพิ่นช่วยก็ช่วยค่าข้าวนี่ล่ะ ขึ้นมาจักสิบห้าสิบหกบาทก็ยังดีเนาะ จั่งซี้
อืม
กิโลละสิบห้าสิบหกบาท
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมข้าวเราเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับผม
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
นาจักไร่ครับ
นาห้าไร่ครับ
นาห้าไร่
ครับ
ปีนี้กับปีกายเราเป็นจั่งใดครับผมงามงามกว่ากันบ่
ก็พอใช้อยู่ครับ มื้อ ปีนี้ครับ
อ๋อ บวกลบคูณหารแล้วหักค่าปุ๋ยค่านั่นแล้วเราเป็นจั่งใดครับ
ก็ พอได้กินครับ พอได้อยู่
ให้ทางรัฐบาลเพิ่นช่วยเหลือจั่งใดล่ะครับ
ก็อยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือน่ะ อยากขอจักสิบห้าบาทนะครับ
อ๋ออยู่ได้บ่ครับสิครับ
พอได้อยู่ได้ครับ พอชาวนาได้อยู่ได้กินนะครับ
อืม ค่าปุ๋ยเป็นใดครับค่าปุ๋ยปีนี้
ค่าปุ๋ยปีนี้ก็อยากแพงอยู่ครับ ค่าปุ๋ยครับ
อืม
อยากขอลดจักหน่อยนะครับ
อืม
เพราะว่าค่าปุ๋ยแพงขึ้น
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นามีจักไร่ครับยาย
นามีสิบสามไร่ค่ะ
สิบสามไร่อืมปีนี้กับปีกายนี่ ปีได้งามกว่ากันเนาะ
ปีนี้ได้หลายกว่าปีกาย
อ๋อปุ๋ยเราใส่
ปีกายได้รถดำเดียว ปีนี้ได้รถดำสองดำ
อืม
บ่ติด
ปุ๋ยเราเบิดจักสอบครับผม
สิบสอบ
โอ้ปุ๋ยเบิดสิบสอบ
สิบสอบเด้อเบิดเป็นหมื่นแล้วค่ะปุ๋ยอะ
ค่าเกี่ยวอีก
ค่าเจียวกับหมื่นอีก
ไร่ละเท่าใดครับเพิ่นเอาเดี๋ยวนี้
ไร่ละเจ็ดร้อย
ไร่ละเจ็ดร้อยอืม
ทั้งค่ารถเกี่ยวทั้งค่ารถแก่หมื่นหนึ่งพันว่ะ
ครับ บวกลบคูณหารแล้วเป็นไงครับเป็นตาได้กำไรจักหน่อยบ่
ว่าได้ก็สิได้กินนั่นล่ะกำไรอะคือ มันลงทุนหลายเดะถ้าดำถ้าเกี่ยวถ้าหยังอะ ทั้งดำทั้ง ถ้าไถก็หมดหลายเนาะหมดเป็นหมื่นนี่ไถดำไถหว่าน มันได้ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนี่ล่ะ
อยากให้รัฐบาลเพิ่นช่วยหยังแหน่
เอออยากให้ ช่วยราคาข้าวขึ้นนี่แหล้ว สิบห้าบาทเพิ่นจักเที่ยแหน่เนาะบ่ได้ขายสิบห้าบาทเพิ่นจักเที่ย ถ้าพันเฮ็ดข้าวมา
ครับ
ได้ขายแต่สิบบาทแปดบาทประมาณนั้นล่ะ
ครับครับครับให้เพิ่นขึ้นราคาข้าวอีกเนาะ
แม่น
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่น้องครับนี่ก็เป็นเสียงของเกษตรกรชาวนาทางภาคอีสานนะครับผม จั่งใดก็ขอฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมให้ช่วยดันราคาข้าวให้สูงกว่านี้อีกจักหน่อยแหน่นะครับผม เพื่อเกษตรกรชาวนาเขาได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องเกษตรสตอรี่นะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านที่รับชมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ